โอเค ต่อแล้วนะคะ อย่าอย่าทำแก้มย้วยดิ เอาแบบอยู่เฉยๆอันหนึ่ง
ทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องทำให้หน้ามันดูเล็กๆ โอ้โห นี่ ตอนผมมัธยมนี่สายศิลป์
ศิลป์อะไร สายศิลป์นี่อย่างเงี้ยเหรอ สายศิลป์นี่คืออย่างนี้ใช่ไหมคะ อู้ทุกคนทำเป็นเล่นแก้ม ในส่วนของแก้มดูดิพี่สงกรานต์ฝั่งนี้ดูต่อไปเลยอ่ะเห็นปะ
ชัวร์ดิ ผมบอกแล้วผมจบสายศิลป์มาไม่เชื่อ
เฮ้ย โอ้ยทุกคน พี่สงกรานต์ shading แก้มแบบเยี่ยมมากเลย
มามาทำข้าง
แล้วปากช่างเป็นไรทำไมมันจูอย่างนั้นอ่ะ
มันต้องมันต้อง เล็ง
อ๋อ
อ่ะมันต้องให้ balance อยู่เฉย
เพลงนี้จะขึ้นนะทุกคนเป็นเพลงแต่งหน้า ดิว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 
โอเคลองดูดิลองดู
โอ้
ได้ไหม
shading ได้เวอร์นะ แต่ข้างนี้ shading สูงไปหน่อยนะเห็นไหมเนี่ยเงาขึ้นสูงไปหน่อยแต่ข้างนี้เงาจะไม่สูงเท่าข้างนี้เห็นไหม
อืมอืม
ได้ไหม
ได้ได้ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวซ่อมกัน
ซ่อมนี่คือหน้าหรืออะไรคะหน้าหรือก่อสร้างคะ ทุกคนเขาผู้ชายคนนี้เขาจับผู้หญิงแรงมากเลยนะทุกคน คอมันจะหลุดออกจากบ่าอยู่แล้วอะ
โอเค เห็นไหม โอ้โห
หน้าดิฉันดูเรียวยาว